ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปอะไรใช่ไหม เฮ้วันนี้ผมจะมาทำคลิปตีบอสแอดมินไปโลกสามนะครับ ซึ่งผมต้องจากลากับโลกนี้แล้วนะฮะ <coughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ผมก็กำลังเดินทางไปคุยกับ แอดมินเนาะครับ ไปกันเลย อ่ะทุกคนไป เลยนะ คลิปนี้ผมจะไม่ตัดต่ออะไรทั้งสิ้นนะครับ คนจะได้รู้ว่าผมได้ไปโลกสามได้แล้วนะครับ อ่า ตอนนี้ผมเล่นในเซิร์ฟวีเพื่อนนะเกาะเซิร์ฟวีเพื่อนนะไม่ใช่เซิร์ฟวีตัวเองนะ โอเค นี่ครับ เราจะไปตีบอสแอดมินนะครับ เราต้องมีเลเวลที่ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็มาที่โคลอเซียมนะครับ แล้วก็มาเอา คุยกับไอ้เจ้านี่นะครับ อูเรอร์ก็ ปุ๊บ โอเคครับ ตีบอส กิฟอินด้ากันเลย ไม่รู้ว่ามันอ่านยังไงนะ ผมจะอ่านว่า อาร์ ไอ พี อินด้าแล้วกันครับ ไปครับตีไปเรื่อยๆนะ โอ้ยทุกคนมันแรงยังวะ ตอนนี้ผมใช้ผลพระตีก็เลย สะดวกสบายนิดนึงนะครับ โอ้ยทุกคนแรงยังวะ ผมขอตีเลยนะครับกำลังตีอยู่นะ โอ้ เอามันให้ถึงครึ่งหลอด อ้าว นี่ไงทุกคนมาแล้ว เมื่อมัน เมื่อมันขึ้นร่างสองนะ ก็จะมาฉากนี้เลย นี่ทน นี่อาชบช้างอาชิงชงอ่ะ นี่แบบนี้เลยนะครับ โอเค <coughs> ก็ตีไปเรื่อยๆเนาะ เออชึบ ชึบ ผมจะไม่ขออนุญาตอะไรมากนะครับ ก็ดูดูไปเถอะนะ พูดแหลกนิดนึง <coughs> คลิปนี้ผมอาจจะ ไอนิดนึงนะ โอเค ปุ๊บ จะแหลกๆนิดหน่อยนะครับ โอเคทุกคน ผมได้เวลาไปโลกสามแล้ว โอเคฮะอ้าวมันว้าไปคาเฟ่เลยเหรอ ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปโลกสามกันเลยนะครับ ผมจะไม่ค่อยมาโลกนี้แล้วนะ ใครที่แบบ ใครใครที่เจอผมมานะ ก็อาจจะไปเจอที่โลกสามอย่างเดียวนะ เพราะว่าภารกิจผมก็คือ ภารกิจในอัปเดตนี้นะ ที่โลกสามนะ ก็คือเอายามะนะทุกคน เอายามะนะครับ คือผมเพิ่งฟาร์มเสร็จสดๆเมื่อกี้นะ superhuman ก็เพิ่งตันเมื่อกี้เนาะ ไปกันเลยอ้าว ขอดูคนขาเสียขี้ก่อนนะ ผมไม่มีตังค์ <laughs> ไม่มีตังค์ซูมเลเตอร์ นี่เลย ก็ยังเกลือเหมือนเดิม ไปครับ เข้าสู่โลกสามกันเลย ทำไมนานจังเลย โอเค ดีใจน้ำตาไหลเลย กว่าจะมาเลิกนี้ได้ครับ กว่าจะมาเติร์ดซีได้นะฮะ มาถึงแล้ว ในที่สุด นี่ฮะ มาแล้วแหลกไหมนี่ไม่แหลกด้วย โอเคทุกคนก็บ๊ายบายนะครับผมดีใจมากเลย เออ บ๊ายบุย